โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เราจะมารับชมกิจกรรมโปรโมท channel ฟรีสิบคนนะครับผม โอเค ก็คนที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นของข้างของคุณ dewgamer Z TV นะครับผม มี Skyblock Battlefield นะครับ บี เอฟ บี ซี สอง Battlefield สองนะครับ นะครับ Let's Play รับโปรโมท channel นะครับผม แล้วก็มี สิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Minecraft สอนทำภาพสอนทำภาพ Minecraft สวยๆนะครับ Ant Farm SkyWars mod เฟอร์นิเจอร์ Hardcore พี วี พี mod ปืนนะครับ เอ่อเกาะล้างนะครับผม แล้วก็มี มีอะไรอีก หมด รู้สึกว่าจะหมดแล้ว โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปไม่มีนารูโตะด้วยนะครับ
เอา
มีนารูโตะ มีสอนสร้างประตูรหัส
เอาดิว
สอนทำดีสอนทำมิโท ทรี ดี นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ channel เขาก็อย่าลืมไปกดไลค์และกด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสวัสดีครับผม
ไปอะตอนเช็คทีมา